เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมปีที่แล้ว พิธีมอบรางวัลโนเบลได้จัดขึ้นที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรสวีเดน ได้พระราชทานเหรียญรางวัลและประกาศนียบัตรรางวัลโนเบล ให้แก่ฮันกัง นักเขียนชาวเกาหลี ซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม โดยรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมนะคะ จะมอบให้แก่ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานวรรณกรรมอันยอดเยี่ยม ซึ่งถ่ายทอดคุณค่าทางอุดมคติผ่านวรรณกรรมได้อย่างงดงาม สถาบันราชบัณฑิตยสถานด้านวิทยาศาสตร์แห่งสวีเดน ได้เผยเหตุผลในการคัดเลือกฮันกังให้เป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมไว้ดังนี้ค่ะ ฮันกังเผชิญหน้ากับบาดแผลทางประวัติศาสตร์และบรรทัดฐานที่มองไม่เห็นในทุกผลงานของเธอ ในแต่ละเรื่องเธอเผยให้เห็นถึงความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ เธอมีมุมมองเฉพาะตัวเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตวิญญาณ ระหว่างคนเป็นและคนตาย อีกทั้งเธอยังได้สร้างตัวตนในฐานะนักนวัตกรรมแห่งวรรณกรรมร่วมสมัย ผ่านผลงานเขียนที่เปี่ยมไปด้วยสุนทรียะแห่งกวี และการทดลองอย่างสร้างสรรค์ คุณพ่อของฮันกังคือฮันซึงวอน ผู้ซึ่งเป็นนักเขียนและกวีที่มีชื่อเสียงในเกาหลี ว่ากันว่าฮันกังชอบอ่านหนังสือและจินตนาการเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เด็กๆ และเธอยังเคยกล่าวไว้ว่า เธอนั้นเติบโตมาพร้อมกับวรรณกรรมเกาหลี ฮันกังเปิดตัวในฐานะกวีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และในฐานะนักเขียนนวนิยายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากนั้นเธอได้ทำงานทั้งในบทบาทนักเขียนและอาจารย์มหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา ฮันกังได้ยุติการสอนในมหาวิทยาลัยและหันมาทุ่มเทให้กับงานเขียนอย่างเต็มที่ เธอได้เผยแพร่ผลงานหลากหลายประเภท เช่น บทกวี บทความ นิทานสำหรับเด็ก และนวนิยาย ผลงานของเธอนะคะได้ถูกแปลและตีพิมพ์ในภาษาต่างประเทศหลากหลายภาษา โดยผลงานที่ได้รับความสนใจจากคณะกรรมการรางวัลโนเบลได้แก่ The Vegetarian Human Act We Do Not Part และ Your Cold Hand ในผลงานวรรณกรรมของฮันกัง เราสามารถมองเห็นเรื่องราวของเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของเกาหลี และชีวิตของผู้คนที่ผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมา ภายในเรื่องราวเหล่านั้น ผู้เขียนได้ตั้งคำถามอย่างไม่หยุดยั้งว่า เหตุใดมนุษย์จึงสามารถรุนแรงได้ถึงเพียงนี้ ในขณะเดียวกันมนุษย์สามารถยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับความรุนแรงอันมหาศาลนั้นได้อย่างไร หรือคำถามที่ว่าอดีตสามารถเยียวยาปัจจุบันได้หรือไม่ คนตายสามารถช่วยชีวิตคนเป็นได้หรือไม่ นักวิจารณ์วรรณกรรมได้กล่าวถึงนักเขียนฮันกังไว้ดังนี้ นักเขียนที่เฝ้าสืบเสาะแก่นแท้ของความปรารถนาและความจริงของชีวิต ซึ่งซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันอันเงียบสงบ ผ่านประโยคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง และสำนวนที่แฝงไปด้วยกลิ่นอายของบทกวี นักเขียนที่ใช้ความรู้สึกอันละเอียดอ่อนและถ้อยคำที่ประณีตในการสำรวจแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของมนุษย์ นักเขียนที่ถ่ายทอดการดิ้นรนและศักดิ์ศรีของมนุษย์ ผู้มุ่งไปสู่แสงสว่างแม้อยู่ในความมืด เรื่องราวของความรักที่ลึกซึ้งและเจ็บปวด รวมถึงความทรงจำอันโศกเศร้าจากประวัติศาสตร์ ถูกถ่ายทอดผ่านถ้อยคำที่ไพเราะราวกับบทกวี อันเปี่ยมไปด้วยจินตภาพอันคมชัดจนตาพร่ามัว ทว่ากลับกลายเป็นความสวยงามที่ชวนตื่นตะลึง จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าเราลองได้สร้างช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ ที่จะได้ทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ร่วมสมัย และวรรณกรรมร่วมสมัยของเกาหลีอย่างลึกซึ้ง ผ่านผลงานวรรณกรรมของฮันกังดูสักครั้งค่ะ